Easy, easy.
Another textbook landing.
สวัสดีครับเดี๋ยวผมนะครับในเกม LEGO Batman 3 นะครับ โอเค หลังจาก part ที่แล้ว part ที่ 9 เราไปดาวแห่งความรักนะครับ คราวนี้เราจะไปดาวแห่งความหวังนะครับ โอเค ไปความรักแล้วเอาคือผมเอาพวกดีๆก่อน พวกลายๆไว้ทีหลัง โอเค ดีๆก่อนนะ ความหวังนะเนี่ย Blue Hope โอเคเอากดไม่ไป โอเคเอากด J Sorry yes sure แน่นอนครับ โอเค สีฟ้าความหวังนะ Blue Hope
I'm picking up a distress beacon. It's Saint Walker.
Justice, just in time. I hope you can take care of some of the Reach dropships.
Aw, not the Reach! Bugs scare the diodes out of me!
There must be something on the body you can target, Cyborg.
ครับอาบูโฮป โอ้
Saint Walker, this is Martian Manhunter. We have engaged the Reach.
But why would a race of giant blue insects want to attack Odym?
Obviously because the Blue Lanterns have something they want.
The Reach want to steal our central power battery to consume its energy.
See? I was right.
Taking out the Reach mothership is our greatest chance to succeed.
Thank you. Please be careful and remember, all will be well.
ครับ โอเคมาเลย <laughs> พูดช้าไปไหมเนี่ย <laughs> พูดตอนให้จบ โอเค อะไรครับ โอ้โหตัวใหญ่มา มันเป็นอะไรอ่ะ หนวด ครับ เอ้ย โอ้โห นี่รอบยิง หนวด ทางไงจรวด เอาไปเลย ให้ครับ เก็บมาเก็บมาเก็บมาเร็วๆตายไหม มันไม่ตาย เอาอีกสักลูกไปเลย มอบให้ นั่นแหละ ในเมื่อเรามาดาวนี้เราก็ต้องหวังนะ เราหวังว่ามันจะตาย เห็นไหมตายเลยพอหวังปุ๊บตายเลยไหมดาวแห่งความหวัง แมนมาตินแมนเตอร์ไปบินอยู่ข้างๆ เพื่อ เมื่อกี้บอกช่วยอันนี้บินอยู่ข้างโอ้โหมาแรงบัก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 โอ้โหตาย เดี๋ยว แล้วเอามานี่เลยนั่นแหละ นั่นแหละโอเคเจอบัก มาแรงนะบักมาแรงโอเคเหลือตัว
I'm too scared to look.
หนึ่ง
Did we destroy the ship?
Not yet, but I believe our strategy is working.
โอเค มา มอบให้ครับเอาไปเลยอีกสักลูกสองลูกเลยเอาให้อีกลูกไปไหน อีกลูกมันไปเอ้ยได้โอเค กระสุนกระสุนกระสุนเอาไปเลยครับมอบให้เต็มที่ตายยังตายแล้ว ตายแล้วไอ้พวกนั้นน้ำไม่ตายเดี๋ยว เอาไม่ตายเหรอเอาตายแล้วโอเค เกิดอะไรขึ้นครับ มีไหม ไม่มีแล้วเหรอ โอเค ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเข้ามาเต็มๆเลย โอ้ ครับเดี๋ยวไม่ต้องใจเย็นใจเย็นโอ้โหเอาไปเลยให้ ต้องทำลายชิ้นส่วนด้วยเอาไปอีกชิ้นครับเป็นหนวดยังไม่ตายดุกดิกดุกดิกอยู่เอาไปอีกชิ้น นั่นแหละเอ้ยโอ้ตกใจเนื้อเนื้อ ไม่ตายอันนี้ครับไปเลย เหลือชิ้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวดักหน้า อยู่นี่เองเดี๋ยวโอเคจัดการครับระเบิดเลย วนสักรอบนั่นแหละครับสวย หมดหรือยังไม่หมดเลยเหรออยู่ไหนตัวหนึ่ง Where are you ตัวหนึ่งอยู่เจอไม่ใช่หรือว่าใช่ ยิงดูไม่ใช่ ไอ้เนี่ยเจอลูกศรมาลูกศรมาแล้ว ตรงนี้ไงเอ้ยตายเดี๋ยวไม่ต้องมือหนึ่งแป๊บหนึ่งมาไปเลยครับเสิร์ฟให้ถึงที่
Martian Manhunter to Saint Walker.
นั่นแหละ
We have neutralized the mothership.
Martian Manhunter, we are under attack.
เอายังไม่หมดอีกยังมียังไม่มา ทีเดียวเลย
Did that sound scary to anyone else?
Saint Walker, the signal is gone. We must find and assist him now.
ครับ โอเคนะเดี๋ยวไปหาจรวดมายิงมันก่อนเอ้ยโอเคเอาไปเลย อ้าวโอ้โหยิงโง่เลยนั่นแหละอีกสักนัดหนึ่งดีไหมเอาอีกสักนัดไหมครับโอเคกลับไปเลย นั่นแหละดีละ
We need to find Saint Walker amongst all this chaos.
Fine.
ครับ เดี๋ยวแฟกก็ยัง
This is where Saint Walker's signal was lost. He should still be close by.
This planet seems nice. Maybe we'll be safe here and not get ambushed.
ครับโอเค
It's an ambush! We're not safe!
It's not a nice planet! Help!
เอ้ามันไม่ใช่ที่ดีๆเลยมันไม่ปลอดภัยเมื่อกี้พูดประมาณนี้เอ้ยโอ้โหโอ้โหเชื่อแล้ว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 โอ้โหมาเป็นด้วงเอ้ยโอ้โห มาเป็นด้วงเลยครับโอเค Master Builder 2 3จัดการ ต่อไปแล้ว เป็นสักอย่างนี่แหละ โอเคทำอะไรครับดูด ตัดไม้อะไรเงี้ย โอเค เอ้ยไม่โตแล้ว อยู่ จ่อ ไม่ใช่ มันต้องมีสักเอานี่ไงโอเค มา ทะลุ รอด
If I had arms that big, just think of how much stuff I could carry.
Oh man, I don't even want to think about what that tentacle's attached to.
ครับ
Forgive me, my large friend, but we must pass.
ยกโทษโอ้โห โอ้โหมาเป็นตัวโอ้ โห
Oh dear.
ดวงยักษ์
Perhaps I should have offered it some Choco's cookies instead.
Did you say you've got cookies? I want cookies!
เอ้ยขอคุกกี้บ้างเลยอยากกินด้วยเหมือนกัน อยากกินด้วยเหมือนกัน มีคุกกี้คุกกี้ โอเคเดี๋ยวแฟกนำ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมเห็นไอ้นั้นน่ะไอ้อดัมเวสขอความช่วยเหลือ ตรงนี้เหรอครับตรงนี้ ผมช่วยอะไรไม่ได้จ้างมันไปละโอเคครับเออตกโอ้ตกนึกว่าตกนึกว่าตกโอเคครับ ขึ้นไป โอเค กลัวเหมือนภาคแรกไม่ภาคแรก part แรกตกไปขึ้นมาไม่ได้เอ้ยโอ้โหลืมเอาไงดี มีวิธีไหมครับ เอ้ยมีนี่ไง มาร์ตินข้างบนอ่ะ เอาไม่ได้เหรออันนี้ยิงใส่อะ เป็นไงครับตายไหมตายไหมตายไหม ไม่ตาย ไอ้เนี่ยใส่ขอบครับ ระเบิดใส่เลยลองดูจะเป็นยังไง โอเค เอาไปเลย โอ้โหไม่เป็นไร มันต้องมีสักทางต้องมีสักทางทางนี้หรือเปล่าไม่แน่น่าใช่ โอเคเอ้ยตกไม่เอาไม่เอา โอเคมีอะไรทำได้มีไฟขอบถึงไหม โอเคถึงนั่นแหละ ระเบิดใส่หัว ตูม ตาย
We did it.
เรียบร้อย
Do you think it's really gone?
I don't think we should wait to find out. Unless it comes back with presents for us.
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค คือไม่ได้แล้วอู้มามีปืนด้วยพลังแห่งความหวังเหรอ ความหวังเอ้ยไม่ตายโอเคหมดแล้วนะไม่หมดเหลือตัวหนึ่ง โอเคหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
It'll be over in a flash.
โอเคมีตัวต่อไหมตัวต่อ
Before I make
ตกโอ้นึกว่าตกนึกว่าตกนี่ก็บังจังเลย
Hello,
เอ้ยเสียงอะไร
TV's Adam West.
นี่ไงเจอแล้วดำเม็ด
Don't suppose you could lend me a hand?
โทษครับผมช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมไม่มีพลังพอ อันนี้พังไม่ได้อะ ไปทางอื่นก็ได้ โอเค ตรงนี้ตรงนี้โอ้ย กรอบทันโอเค ใส่ชื่อโอเคใส่ขอบโอเคเดี๋ยวตกนะไม่เอาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตีนโอเค ยิงไป เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ เอาแล้วเสียงปิ๊ง เอาแล้วอันนี้ข้างบนข้างบนข้างบนเห็นแล้วข้างบน นี่แหละเอาไปเลย เอาบังอีกโอเคอะ นั่นแหละระเบิดตูม เดอะแฟกนำสวัสดีครับ
Oh man! Now what?
ตอนนี้อะไรอีกอะ
This fight'll be over in a flash.
ครับมันคือแฟดเหลืออีกสองตัวโอ้ยเยอะไอ้บัก เอ้ยโอ้โหมีตัวพ่อมีตัวพ่อมีตัวพ่อเอาไงดีต่อ เดี๋ยว เอาอะไรเอาอะไรดีเอานี้อ่ะโอเคสองอีกชิ้นหนึ่งชิ้นนั่นแหละครับต่อเป็น ต้นไม้กินคน ไม่กินคนนี้มันจะกินด้วงเหรอ กินมันเลยนั่นแหละ แต่อย่ากินพวกกูนะไม่เอา โอเคอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วอย่ายุ่งกันนะอย่ายุ่งนะไม่ใช่เดินผ่านปุ๊บงับงกหัวมาแดกนะไม่เอานะ โอเค ตูม มาตินแมนฮัตเตอร์ครับลอดท่อเดี๋ยวลอดช่องนะครับอร่อย ไม่เป็นไรเนี่ยโอเค โอเคมาแล้วครับมา แล้วมาแล้ว
I fear that at this size, my chances of fighting this tentacle are not good.
Don't worry, Manhunter. I'll help. As long as I can keep my distance.
ครับมันมีอะไรบังอยู่โอเคเดี๋ยวจัดการให้เขาก่อน ตรงนี้ตรงนี้นี่ ให้เขาก่อน จัดการโอเคคือเขามันบอกว่าไม่ได้ มาแล้วมาติดจะลงมาทำไม เพราะปัญหานั่นจะเกิดแล้ว โอเค ข้างบนข้างบนข้างบนมันถึงไหมผมไม่แน่ใจ ต้องให้นี่มา โอเคนะอย่ากลับมานะมาตินอย่ากลับนะ โอเคมันต้องค้างไงเดีย เอาของมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วยังดีบอทไม่โง่ ไปเลย ไปเดือน นั่นแหละ โอเคสวัสดีครับ มาแค่เก็บตังค์ออกได้ไหมออกได้แฟกแป๊บนึงนะข้างบนผมอยากรู้ข้างบนมันทำได้ไหม ได้โอเค จัดการ อ่ะกด เดี๋ยวมาเอานะ ให้มันขึ้นเค มันขึ้นเคให้ขึ้นเค บูยาเอ้ยแมมาตินโทษมาติน บูยาแล้วกดแล้วโอเค กดแล้วเพื่อ อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ครับเดี๋ยวแฟนก็ฟิตโอ้โห แล้วเกิดอะไรขึ้น เอามาไว้อันนี้ ให้เอาให้มันกินเหรอ เดี๋ยวโอเคเอามันไม่ขึ้นอ่ะ อันแหละไปเลยให้มันกิน อีกตัวนึงมันไม่นั่นอ่ะอันนี้ไงโอเค กินเลยครับเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละที่ต้องการ ผมขอดู The Flash ทำไรนึงนะครับ อ่ะ The Flash รอสักนิดนึง รอเวลามันจะวิดพื้น <laughs> ด้วยความเร็วสูง โอเคมองซ้ายมองขวามองต่อไปก่อนต้องทิ้งไว้อยู่นิ่งๆ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะทิ้งไว้อยู่นิ่ง แล้วมันใจนั้น เอาเดี๋ยว The Flash ทำเลย หรือว่าต้องเป็นตัวอื่นทำ แฟกมาทำเลยทำเลย ทำเลยอ่ะ มันเริ่ม <laughs> มันจะเริ่มนานมันเริ่มนานแล้วนะนั่นแหละ อ้าวไม่ใช่ท่านี้อีกท่าหนึ่งวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น วิดพื้นวิดพื้นอะไรวิดพื้นวิดพื้น ต้องรอวิดผมอยากเห็นมันวิดพื้นแบบระยะประชิด ผมไม่เอามือแหละแบบเรือไปเห็นเรือไปเห็นอันนี้ผมจะตั้งใจดูเลยครับ มาเอาเลยเอาเลย เมื่อกี้กินเรือติมวันนี้วิดพื้นวิดพื้น เอาเลยวิดพื้นเลย น่าเดี๋ยวแฟก ครับรู้แล้วรู้เรื่อง speed แล้วนั่นแหละอู้แต่ไม่รู้อู้นั่นแหละครับพอใจแล้วผมพอใจผมอยากรู้แค่นี้แหละ โอเค ไปเลยผมอยากรู้แค่นี้แหละ
It's Saint Walker. We have to save him.
He's being held by those magnets! I think I can free him!
I still don't see what's in it for us.
คือเป็นคนดูแลที่นี่ทำไมถึงโดนแมลงอย่างนั้น อ่ะเป็นมึงเก่งไม่ใช่เหรอเก่งไม่ใช่เหรอทำไม ถึงทำอย่างทำไมถึงกากอย่างนี้ ขออนุญาตผมรู้สึกเหมือนตอนวิ่งมาผมเห็นอะไร แป๊บหนึ่งขอใจเย็นใจเย็นนะขอละแป๊บหนึ่งกลับไปก่อน ผมเห็นอะไร อยู่บริเวณตรงตก ตกอีกแล้วกลับ บริเวณตรงนี้ อันไง ระเบิด นั่นไฟบอกดี ไม่ถึงอ่ะถึงโอเค ไปละ สวัสดีครับได้มา2 เต็ม 5โอเคไม่ต้องเก็บแล้ว <laughs> เราเพิ่งเก็บได้แค่2จะ โอเคช่วยยังไงครับ อยู่ โอเคมาเลยอ๋อมันเป็นนะให้จัดการบังคับปาก โอเค อ่ะปากอ๋อไม่ใช่ปาก มือ
Thank you for your help, my Friends, I hoped you'd come in time.
ฉัน
Saint Walker, we disabled the Reach mothership, but they're still attacking.
A scarab beetle is heading for the Blue Lantern power battery. We have to stop it.
ครับ โอเค กวาด อ่ะ ตักออก สีฟ้า สีฟ้า นั่นแหละ ตักออก หมดยัง หมดแล้ว โอเค ไม่เอา ช้าช้าช้าแฟกต่อ นี่ สีฟ้าครับ จัดการ นั่นแหละ ต่อเป็นอะไรเอ่ย ต่อเป็น ดูไม่ออกอะคืออะไร มันคืออะไรครับ
Many thanks, my friends. The Blue Lanterns are indebted to you.
We require your assistance to revert the damage Brainiac caused.
I hope I can help.
ใส่หมวกกลัวแมลง โอเคเอา Blue Hope level complete ได้มา63,000ครับ รู้สึกด่านที่มันเร็วจังเลยทำไม เอ้ย เป็นล้านแล้ว เย้ ถึงล้านแล้วโว้ย ถึงล้านแล้ว โอเค ได้มาเท่าไหร่ครับ ได้มาเท่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ50 63นะครับ โอเค แล้วก็นี้ปลดล็อกของอดัมเมดก็ช่วยไม่ได้ <laughs> โดนจะโดนดอกไม้ อันนี้ได้มาหนึ่งเอาสองเลยเหรอ โอ้ ดีดีดี นี่ได้ นี่ครับเซนวอลเกอร์ใช่ผมไม่อ่านถูกนะเซนวอลเกอร์ โอเค ได้มาอีกหนึ่ง11โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นี่ก็คงเป็น part ที่10นะครับ ก็เจอกันใหม่ part ที่11นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ Hope you enjoy good luck ขอบคุณครับ